สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก คลิปนี้ค่ะเป็นดวงการงานการเงินนะคะ โชคลาภและก็ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนเมษายน 2564 นะคะ เราไว้ดูกันเป็นแนวทางนะ เพื่อที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นราบรื่นมากขึ้นนะคะ รายละเอียดชาวราศีพิจิกกดดูที่ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็ ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรารู้แล้วล่ะว่าตัวเราเป็นชาวราศีพิจิกก็ดูได้เลยนะคะ เริ่มที่การงานกันก่อน ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ การงานชาวราศีพิจิกค่ะ เมษายนนี้ เป็นอย่างไรบ้าง ไม่เป็นไปตามที่คาดสักเท่าไหร่นะคะ จะมีความรู้สึกเหมือนกับเราคาดหวังค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเรื่องงาน ทำงานหนักทำงานเยอะในขณะเดียวกันคุณจะคาดหวังว่างานนี้ต้องสำเร็จนะ งานนี้ต้องได้ งานนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิด แต่ถามว่ารุนแรงไหม ไม่รุนแรง มันเป็นแค่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูน้อยกว่าที่คุณคาดไว้ ก็เลยอาจจะทำให้มีอารมณ์แบบเบื่อ เซ็ง หงุดหงิด รำคาญใจนะ ถ้าคุณได้ทำงานร่วมกับคนอื่น ก็อาจจะมีปัญหาแบบมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆ ใช้คำว่าเล็กๆน้อยๆ เพราะว่ามันก็แค่หงุดหงิดอะแต่ถ้าสมมติว่าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจแล้วคุณพูดนะคะ โดยที่ควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดคำจาไม่ได้ โอกาสจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างก็มี แล้วก็จะทำให้เสียอารมณ์ แล้วก็ขาดความสุขในการทำงานไปนะคะ ดังนั้นก็ต้องควบคุมให้ได้ ในขณะเดียวกันนะคะ ข้อดีของเดือนเมษายนคือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนรอบข้างจริงๆแล้วเขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณขอแค่เราอาจจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งคนที่เราเคยติดต่อประสานงานด้วย ต้องบอกว่า connection ของคุณนะ ชาวราศีพิจิกเมษายนนี้ดีมากนะคะ ราบรื่น ในขณะเดียวกันงานก็หนักพอสมควร อาจจะไม่มีเวลาไปทำเรื่องอื่น แต่โดยรวมแล้วนะคะ งานหนักนะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เพียงแต่ว่าอาจจะเพิ่มความสุขในการทำงานมากขึ้นโดยการลดความคาดหวังลงนะจะเป็นลักษณะนั้น หรือบางทีคนที่แบบว่าเราไม่ได้เป็นหัวหน้าเราทำงานเป็นลูกน้องทำงานประจำปกตินะได้รับมอบหมายงานอะไรไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ ขอให้ตั้งใจทำก็พอ คือบางทีพอได้รับมอบหมายงานมาเรารู้สึกว่า เราไม่เห็นจะชอบเลย เราไม่อยากทำอันเนี้ย เราก็จะเบื่อ ก็จะเหมือนกับว่าอาจจะทำเฉยๆ ไม่ได้เอาใจใส่สักเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาดังนั้นนะคะ ทำให้ดีที่สุดก็พอเนาะอนาคตที่ดีก็ยังรอเราอยู่ ไม่ได้มีอะไรแบบมากมายเลยนะคะ ทุกอย่างก็คือจริงๆมันก็ดูราบรื่นดีแหละ <laughs> เอามาดูการเงินกันบ้าง เมษายนนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก การเงิน ยังคงเป็นเงินที่มาจากการทำงานที่โดดเด่นที่สุดนะคะ เงินมาจากการทำงานนะคะ งานพัฒนาเงินมันก็พัฒนาตามไปด้วย รายรับนะคะ ยังเป็นรายรับจากแบบ คงจะไม่ได้น้อยกว่าเดิมนะคะ ต้องบอกว่าไม่ได้มีอุปสรรคในเรื่องของการเงิน เหมือนถึงว่าเราคาดหวังว่าเงินจะมาเท่าไหร่มันก็มาเท่านั้นแหละเนาะมาตามผลการทำงานของเราถามว่าแล้วคุณพอใจไหมคุณพอใจนะคะคุณพอใจแต่ทีเนี้ยมันมีเรื่องต้องกังวลใจไม่สบายใจเพราะว่าคุณคิดไปถึงอนาคตอาจจะมีไม่สบายใจบ้างว่าแบบว่าเงินขนาดนี้แล้วเดือนต่อไปมันจะเป็นยังไงนะสิ้นปีปีนี้จะเป็นยังไงการเงินอันนั้นจะดีไหมไม่ได้อยู่กับปัจจุบันสักเท่าไหร่คือจริงๆถ้าเราไม่ไปคิดในเรื่องของอนาคตมากเกินไปคุณก็จะแบบโอ้มีความสุขมีใช้มีจ่ายคล่องตัวนะคะทีนี้อีกเรื่องที่ต้องเตือนกันหน่อยนะคะช่วงกลางเดือนนะจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นรายจ่ายที่ต้องบอกว่าไม่จำเป็น <laughs> ฟุ่มเฟือยแล้วก็อาจจะมีคนมาแบบว่าขอหยิบขอยืมนะคะขอความช่วยเหลือแล้วคุณก็ใจดีนะอันนี้ใจดีเนี่ยให้ความช่วยเหลือคนอื่นก็ดีมันก็เป็นกุศลนะคะเป็นน้ำใจของเรานะคะช่วยเหลือคนที่เขาแบบว่าเดือดร้อนแต่ว่าต้องดูด้วยว่าเราช่วยเขาแล้วเราต้องไม่เดือดร้อนด้วย นะคะเราต้องไม่เดือดร้อนด้วยไม่ใช่ช่วยจนเขาจนแบบว่าแล้วพอมาสิ้นเดือนมาเอ้ยตัวเองหงอยฉันไม่น่าให้คนนั้นยืมเงินไปเลยอะไรอย่างนี้เนาะไม่เอาแบบนั้นนะคะพอสมควรนะพิจารณาตามเหตุผลอันสมควร นะแต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะมีใช้มีจ่ายก็ระวังแค่ค่าใช้จ่ายอย่างที่แม่หมอบอกว่าค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นนะคะค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วก็อาจจะหนักในเรื่องของ การกินนะคะ <laughs> การกินกินเยอะกินของดีกินตามใจนะคือถ้าเป็นเรื่องกินเรื่องแบบว่างานเลี้ยงอะไรเงี้ยคุณแบบว่าจ่ายดะคุณแบบว่า แทบจะไม่อั้นเลยนะอันนี้เอาพอดีพอดีก็แล้วกันนะคะทีนี้ในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภเนี่ยมันก็เป็นโชคลาภที่มาจากการทำงานนะคะหลักๆงานสำเร็จเงินก็มานะคะทีนี้ถ้าพูดในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะหลายๆท่านก็อาจจะรอฟังอยู่นะคะดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคมันไม่ได้โดดเด่นนะมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดคิดสักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ไพ่มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะสำหรับคนที่ดวงดีๆพื้นดวงดีๆพื้นดวงเด่นๆมันก็อาจจะมีแบบว่ามีเงินมีทองผ่านมือเรามาได้อันนี้ก็เป็นไปได้ทีนี้ก็มีเคล็ดไหมว่าเราจะได้แบบว่าได้โชคลาภ จากไหนบ้างอาจจะในเรื่องของการเดินทางนะคะเช่นนะเลขเด็ดๆของหลายๆท่านอาจจะไม่ใช่เลขเด็ดๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะอาจจะเลขเด็ดๆจากช่วงของการเดินทางนะเราเดินทางไปโน่นมานี่หรือบางทีต้องเดินทางไปหาเดินทางไปซื้อนะคะในลักษณะนั้นก็ลองพิจารณาดูตามที่เราสะดวกนะคะไม่ต้องทำให้เราเดือดร้อนนะแล้วก็ไม่ต้องจัดไปเยอะ <laughs> จัดพอให้ได้หวังนะคะได้หวังได้ลุ้นให้กำลังใจชาวราศีพิจิกค่ะ มาดูความรักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ คนโสดกันก่อน ความรักคนโสดค่ะ คนโสดราศีพิจิกนะคะ เดือนเมษายนความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ราศีพิจิกอุ้ยมีโอกาสที่คุณจะต้องเจอใครบางคนที่แบบว่าเจอปุ๊บชอบปั๊บหรือแบบว่าเจอแล้วรู้สึกว่าอุ้ยคนคนนี้เหมือนฉันรู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนกับเคยรู้จักกันมาก่อนซึ่งอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะนะเคยรู้จักกันมาก่อนเคยแบบแต่ก่อนเคยพูดคุยกันรู้จักกันแต่ว่าไม่ได้รักไม่ได้ชอบไม่ได้รู้สึกพิเศษคราวนี้นะตั้งแต่ต้นเดือนนะพอมาเจอกันเอ้ยรู้สึกพิเศษมากขึ้นนะเป็นไปได้นะคะหน้าที่การงานดีด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่ถ้าสมมติสานสัมพันธ์ต่อไปได้ก็จะมีความสุขต่อไปนะหรือบางทีอาจจะเป็นคนหน้าใหม่นะคะ <laughs> เฮ้ยคนหน้าใหม่คนแปลกหน้าแบบว่าพอมาเจอกันแล้วคุยกันนะเฮ้ยนะรู้สึกว่าถูกคอนะสนิทสนมกันเร็วรู้สึกว่าแบบดีมีโอกาสเนี่ยมีโอกาสสูงมากแล้วยิ่งช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะโดดเด่นมากนะแล้วก็อาจจะมีการถึงแบบว่าเจอกันช่วงต้นเดือนพอกลางเดือนอาจจะมีแบบว่าคุยกันมากขึ้นนะมีนัดกินข้าวนัดเดทอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถามว่าแล้วจะถึงขั้นเป็นแฟนไหมนะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังต้องปรับอยู่หรือบางทีเราอาจจะต้องรอดูสถานการณ์ที่ชัดเจนนะคะด้วยความระแวดระวังตัวเองของเรานะคะอย่าไปรีบร้อนนะอย่าไปรีบร้อนมันต้องใช้เวลาในการพัฒนาแต่ว่าไอ้เวลาในการถูกใจมันเร็ว เหมือนกับว่าเพิ่งเจอเพิ่งคุยแล้วถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะโอกาสที่ จะเจอแบบเป็นรักต่างวัยก็มีเหมือนกันนะคะก็ค่อยๆดูไปก็แล้วกันเนาะเอาเป็นว่า มีคนถูกใจแน่นอนนะคะเมษายนชาวราศีพิจิกคนโสด มาดูค่ะคนที่ มีแฟนนะคะมีแฟนมีคนคบมีคนคุยค่ะ ขอพูดถึงชาวราศีพิจิกที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมาโดยตลอดนะคะ ความรักของคุณช่วงเมษายน อุ้ยไพ่งานมาเลยนะคะ1 2 3โอเค เรื่องงานนะคะจะเป็นหลักๆในความสัมพันธ์ของคุณงานเหนื่อยความเหน็ดเหนื่อยความวุ่นวายนะคะนั่นหมายความว่าเมษายนนี้ชาวราศีพิจิกกับแฟนนะคะคุณจะมีปัญหาเรื่องว่าเราทำงานเยอะแฟนเราทำงานเยอะแล้วก็จะมีเรื่องของการเดินทางของใครคนใดคนหนึ่งด้วยอาจจะเป็นเราหรือแฟนเรานะคะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ ไปโน่นเลยนะเรา ปกติเราอยู่กรุงเทพกันนะคะเอาแฟนต้องเดินทางไปนู่นเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องแบบว่าคิดถึงนะคุยกันน้อยลงมีเวลาให้กันน้อยลงเราเองเราก็ไม่ได้ว่างนะคะต่างคนต่างงานเยอะทีนี้สิ่งที่ต้องระวังคืออะไรนะคะการที่มันมีระยะห่างเกิดขึ้นนะทั้งที่เราก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะมันก็จะมีวนเวียนมีโอกาสที่จะมีปากมีเสียงกันนะคะด้วยหน้าไพ่ นะมีโอกาสมีปากมีเสียงกันเพราะอะไรเหนื่อย อยู่ห่างกันก็จะเริ่มระแวงนะคะเริ่มระแวงเอ๊ะเนี่ยฉันทักไปตรงนี้นะ จะคุยกันนะคะวิดีโอคอลทำไมไม่รับทำไมไม่ตอบเฉยทำอะไรอยู่เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราปล่อยวางพยายามเชื่อใจกันและกันแล้วก็มีเหตุมีผลในการพูดคุยนะคะทุกอย่างมันก็จะดีไม่ทะเลาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณให้อารมณ์มันมาอยู่เหนือเหตุผลอารมณ์มีอิทธิพลเหนือเหตุผลแล้วก็ใส่แบบใส่ความเอาเขาเรียกว่าใจร้อนเอาแต่ใจพยายามจะควบคุมอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเราใส่ตรงนี้เข้าไปเยอะมันก็จะมีโอกาสที่จะมีปากมีเสียงกันนะคะแต่ถามว่าแล้วมันรุนแรงถึงขั้นจะต้องมีปัญหาเลิกลากันหรือเปล่าไม่ขนาดนั้นค่ะแค่มันก็ทำให้ความสุขเราหายไปนะเอาเป็นว่าโอเคถ้ามันจะห่างหรือมีเวลาน้อยนะไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็โอเคต่างคนต่างใช้ชีวิตก็มีความสุขในรูปแบบของตัวเองนะคะมีปล่อยวางมี ไม่ยึดติดกันบ้างนะคะปล่อยให้เขาก็มีอิสระในการใช้ชีวิตของเขาเราก็มีอิสระนะคะพอแฟนไม่อยู่เราก็มีอิสระเราไปไหนกับเพื่อนก็ได้ไปกับครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นช่องว่างนั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นก็ได้นะคะผ่อนคลายทั้งสองฝ่ายอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโดยรวมก็ลองพิจารณาดูนะคะชาวราศีพิจิก ทีนี้มาดูชาวราศีพิจิกที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าปัญหาอาจจะเกิดจากอะไรหลายๆอย่างที่แตกต่างกันนะคะแต่เรามาดูกันว่าเมษายนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีไหมแม่หมอมองว่ามันจะดีตั้งแต่ต้นเดือนนะคะดีตั้งแต่ต้นเดือนมีโอกาสที่คุณสองคนนะคะจะได้พูดคุยได้จะได้ปรับความเข้าใจแต่ถ้าลำพังถ้าสมมติว่าคุณจะรอให้เขาทักมาหามาง้อมาพูดคุยเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะคะแล้วตัวคุณเองไม่หมายว่าคุณก็เองก็อาจจะไม่กระตือรือร้นคือต่างฝ่ายต่างจะนิ่งแล้วก็รอดูท่าทีซึ่งกันและกันต้องว่าคุณกับแฟนคุณน่ะส่องกันจังเลยนะคะมีปัญหาไม่ยอมพูดไม่ยอมคุย ส่องดูซิเขาทำอะไรอยู่เขาจะมาง้อฉันเมื่อไหร่ทางโน้นก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะต้องมีวิธีอื่นคืออาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยคนที่รู้จักเรารู้จักเขานะคะซึ่งจะเชื่อมโยงเรากับเขาอาจจะมีตัวกลางนะคะมีตัวกลางในการที่จะสื่อให้มาแบบพูดคุยหรือบางทีอาจจะเป็นงานนะคะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะเป็นไพ่ที่เด่นมากบางทีอาจจะเป็นงานรวมญาตินะงานรวมรุ่นรวมอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าเราก็ไปเขาก็ไปแล้วก็จะมีโอกาสได้พูดคุยได้ปรับความเข้าใจ ถ้าเราไม่ดูเฉยๆไม่ดูท่าทีเฉยๆมีการผลักดันให้เกิดการพูดคุยนะคะรับรองว่าคุณจะยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะอืดๆเอื่อยๆไม่เป็นอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่แต่ถ้าเรากระตือรือร้นในการที่จะพูดคุยในการจะปรับความเข้าใจในการจะแก้ไขปัญหาก็ยังมีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจมาประคับประคองความสัมพันธ์กันอีกต่อไป นะคะ ไม่ถึงกับว่าโอ้ยมีความสุขมากกลับมาคืนดีชื่นมื่น อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ทุกอย่างมันดีขึ้นแน่นอน ถ้าได้พูดคุยแล้วก็แสดงความรู้สึกแบบกระตือรือร้นที่จะแก้ไขปัญหานะคะ เอาเป็นว่าให้กำลังใจชาวราศีพิจิกแม่หมอมองว่ามันดีนะ เมษายนนี้โอกาสจะกลับมา รักกันกลับมาคุยกันก็ยังมีเยอะนะคะ มันไม่ได้มีอุปสรรคใหญ่โตเพียงแต่ว่าเราอย่าอยู่เฉยๆ อย่าส่องกันไปส่องกันมาแล้วไม่ทำอะไรนะคะ ก็ให้กำลังใจค่ะ พฤษภาคมนะคะ ค่อยกลับมาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ